สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่นค่ะ ช่องครูคำพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้มาถ่ายทำที่ที่คูคลองค่ะ ที่นาค่ะพี่น้อง เย็นเย็นค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อพับปากตะกร้า เย็นสวยๆเลยค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ตุลากันขอบคุณในไลน์เลยเด้อค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ บรรยากาศอยู่ที่ใต้ต้นไผ่ค่ะพี่น้องฮ้อนอะไรก็ได้ฮ้อนแต่ว่าเป็นตะยูอยู่บ้านเด้อค่ะ มาอยู่นานี่เย็นสบายค่ะ ช่องครูอำพันธ์ก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ ตอนนี้กำลังคับพับขอบปากตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง รอบสุดท้ายแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะได้ตัดออก นี่ค่ะ พ่อพับรอบสุดท้ายแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ
รถไปแล้วสิมิดจีดี
ไปแล้วค่ะ ครูฤทธิ์ไปซื้อนมมาให้คุณพ่อ นมดัชมิล เป็นบรรยากาศที่อยู่ที่นาค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้องดีอยู่ลมพัดสวยๆอยู่ แต่ลมลมตกค่ำมาเรื่อยๆก็น่าจะเย็นกว่านี้อยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังประมาณบ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงค่ะพี่น้อง แดดฮ้อน แต่ว่าก็ดีก็อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านนี่ฮ้อนฮ้อน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่นค่ะ นี่ค่ะถ่ายเบิ้งใกล้ๆเลยค่ะ ต้องใช้ความเพียรพยายาม ในการทำงานทุกอย่างนะคะ ใช้ความเพียรพยายาม ต้องอดทน
แห้งไวไว
มันมันห้อนพ่อเนาะ ห้อนแล้วมันก็เลยแห้งไว้ค่ะ
ลง
เออ ลมพัดเย็นสบายใต้ต้นไผ่ ใกล้ที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดู ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นี่ค่ะคมพันถ่ายบรรยากาศด้านหลังให้ เอฟ ซี ดู นะเพราะว่าถ่ายให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะพ่อ พ่อม้วนขอบปากตะกร้าม้วนขอบด้านไหนด้วยค่ะม้วนรอบที่สองแล้วค่ะใกล้ยี่แล้วแล้ว ม้วนรอบนี้แล้วแล้วกะจี ตัดส่วนตอกออกกะแล้วแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศพี่น้องเบิ้งพ่อ พูนทางนี้ก็จะเป็นสระน้ำนี่ค่ะ สระน้ำสวย อันนี้ก็เป็นคู คูคลอง นี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคุมพันตุลาการขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจดีเด้อกระตานี่กับปากกว้างจังน้อยค่ะพี่น้อง ถ้าปากแคบเลยเฮ็ดยากถ้ากระตาน้อยๆนะเป็นตาเฮ็ดยากเลย มือก็ที่เข้าไปบ่ลง นี่ก็จังว่าหน่วยใหญ่เด้
อยากตำพนเนาะบนตำตั้ง
ตี
เลยก้มปวดเอว
อืมต้อง
คือห้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกครูฤทธิ์เอาห่านมา เดี๋ยวหนูจะโทรบอกพี่ฤทธิ์เอา ที่ตั้งนั่นมาเนาะพ่อเนาะ ห่านที่ขาวๆนะ
ตั้ง ตั้งจังได
ที่ห่านขาวๆที่พ่อเอาอย่างวางทับนะ
ห้าน
ตั้งอันยาวๆเป๊ะๆใหญ่ๆเนี่ย
เออ มันก็สูงพอด้วย
อืมผู้สูงเนาะ เตี้ยๆนะ เราก็เอาเก้าอี้ขึ้นตั้ง ที่พอดีเนาะ นี่ใกล้สุดกันแล้วค่ะ พ่อ ม้วนขอบปากตะกร้านี่ได้หกใบเลยเด้ค่ะพี่น้องเนี่ย ที่ครูพันเห็นเนี่ยเขาได้หกใบแล้วเนี่ย เกือบที่หกใบแล้ว ตอกกระเซ็นงามงามนี่ค่ะวิธีม้วน เส้นตอก เก็บเส้นตอกค่ะ นั่น แล้วแล้วบัดนี้
มีด
หึ อ้าว
ไหนถือไหลหมดเลย
เสียบเลยพ่อ เสียบไปเลย ปั๊บเสร็จเรียบร้อยบัดนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าพ่อชูขึ้นเลยค่ะ ชูขึ้นเลยค่ะเหลือแต่ตัดใช่ไหมพ่อ
สูง เลี้ยวฉันเลี้ยวไว้เนาะ
เหลือแต่ตัดใช่ไหม
ฉันได้จับได้ กั้นนะ
อ๋อต้องจับต้องขั้นซะก่อน
อืม
ต้องจับต้องขั้นก่อนด้วยค่ะ
ได้เลี่ยมได้ไหลเนาะ
อืมได้เลื่อมได้หลายกัน
เข้าโลกกันดีๆ
ต้องจับให้มันเขาล็อกกันดีๆก่อนซ่านพ่อว่าค่ะนี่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 ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วถือว่าต่อไปก็ตัดต้นตอก ก็แล้วแล้วค่ะ ตัดต้นตอกตัดต้นตอกขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะสวยค่ะโอ้โหสวย